สวัสดีครับกับผมนายยศพงษ์ทรงศิลป์นายอำเภอหนองฮีต้องขอขอบคุณ คุณแม่สุดาธรรมเขมพัฒน์นะคะในฐานะเป็นตัวแทนของคุณแคร์ปุณิดาธรรมเขมพัฒน์นะครับที่เป็นเจ้าภาพในการสนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงหอพระพุทธรูปประจำที่ว่าการอำเภอหนองฮีนะครับนั่นก็คือพระพุทธโสภณมงคลบพิตรนะครับซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องชาวอำเภอหนองฮีและก็ที่สำคัญก็เป็นเจ้าภาพในการสนับสนุนงบประมาณในการบูรณะลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้านะฮะซึ่งพี่น้องชาวอำเภอหนองฮีทุกภาคส่วนเนี่ยได้ร่วมกันที่จะทำการปรับปรุงซึ่งในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ก็จะมีพิธีอัญเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์ขึ้นประดิษฐานณแท่นประดิษฐานนะครับก็ต้องขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอหนองฮีและพี่น้องชาวอำเภอใกล้เคียงนะครับมาร่วมทำบุญในโอกาสวันสำคัญของพี่น้องชาวอำเภอหนองฮีของพวกเราร่วมกัน